สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องก้อยกับพี่เดนะคะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมา
คือเก่า คือเก่า
มัดเชือกค่ะ พี่น้องผูกเชือกที่จะเอาไปแขวนเมลอนกับพี่น้องนะคะ หลังจากที่เมลอน เอาไว้แค่หนึ่งลูกต่อต้นแล้วนะคะ ทุกคนหนึ่งหน่วยนะคะ พี่น้อง เฮากะเป็นเชือกธรรมดาแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะเป็นเชือกนะคะ เฮ็ดจั่งซี้นะคะ พี่น้องแล้วก็ขอดค่ะพี่น้อง
ของธรรมดาล่ะพี่น้อง
มัดธรรมดานะคะ ให้มันเป็นบ่วงค่ะพี่น้อง เพื่อเฮาสิได้ไปคล้องเมลอนนะคะ พี่น้องนี่เป็นบ่วง
นี่เป็นจั่งซี้พี่น้อง
แขวนเมลอนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เรามาผูกเชือกก่อนค่ะ เชือกมันบ่พอนะคะ หลังจากที่ว่านกับแขวนไปสองเห่าเนาะค่ะเนาะสองเห่า
เหลือเห่าหนึ่ง
เหลืออยู่เห่าหนึ่งนะคะ
มีเวลาถ่ายเลยพี่น้อง
บ่มีเวลาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะตอนที่ผูกเชือกค่ะ
เฮ็ดกับเฒ่าแก่
เดี๋ยว มื้อนี้ถ้ามีเวลาก็สิถ่ายให้เบิ่ง
ตอนแรก เด็ดเหลือสองหน่วย ตอนนี้เหลือหน่วยหนึ่งครับ เหลือหนึ่งเดียวเหลือลูกเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวต้นละหน่วยแล้วค่ะ
เหลือต้นละหน่วยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
มัดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าใครปลูกอยู่บ้านเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ อุปกรณ์การแขวน
มัดเป็นบ่วง
เมลอนก็เป็นบ่วง มัดเป็นบ่วงค่ะพี่น้อง
เชือกฟางนะครับผม เป็นเชือกฟางให้จังซี่พี่น้อง ทำแบบนี้นะครับ
พี่น้องมามัดนำกันจ้า
ติ้ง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 
มัดเป็นบ่วงพี่น้อง
ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ได้มัดเชือกเป็นบ่วงเรียบร้อยนะครับ หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนก็สิได้มา อันนี้มัดบักเมลอนพี่น้อง
แขวนขึ้นนะ
แขวนขึ้นนะครับเอานี่ซุปใส่เนาะพี่น้องเนาะจังซี่ครับ ซุปใส่ปั๊บ ให้อยู่หม่องกวนเพิ่นพอดีเนาะ หม่องนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ดึงขึ้นยกขึ้นจักหน่อยครับพี่น้องประมาณ20องศานี่แหละ20-30องศานี่แหละครับ มัดไว้ ปึ๊บพี่น้องครับ ส่วนเสือกข้างเต็มเลยพี่น้องมัดใส่แล้ว คือจังสิไปคล้อง อีหยังนี่ล่ะ ถ้าขวางสิพี่น้องปึ๊บ ถ้าต้องเอาไปทางเดียวกันได้พี่น้องนะ ซ้ายมือครับผม ยกขึ้นนิดน้อย สัก10องศาเนาะ 10-20องศานี่แหละเอา ก้าวพี่น้องก้าว กลับเอานะครับ
เหลือไว้ต้นละหน่วยละพี่น้องห้ามเฮ็ดหลุดเด็ดขาด
ต้นละหน่วยครับพลาดแล้วพลาดเลยครับผม เพราะฉะนั้นห้ามพลาด ขวางสิพี่น้องขวางขึ้นนะสิครับปึ๊บ มัดปั๊บ มันบ่ไปเขาจะตัดต้นเล็กน้อยเอียงไปนะ
ใหญ่เร็วค่ะพี่น้องเอ้ย
ได้ละ ขวางสิครับ ชึบชึบนี่ ได้แล้ว ดึงขึ้นประมาณ10องศา20องศาเนี่ยเอา แล้วแต่พี่น้อง ถ้า อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะในการ เฮ็ดเมลอนเนาะพี่น้องแล้วก็ทาตัดอย่างเดียวครับอีกประมาณเดือนหนึ่ง ทาให้ลูกเพิ่นใหญ่แล้วก็ตัดขายพี่น้องตัดขาย มันสิลำบากช่วงแรกๆครับผมช่วงเพี้ยนเพิ่นเนาะ เพี้ยนแล้วเอาก็มา คัดลูกให้เหลือหน่วยเดียวแล้วก็ มามัดพี่น้องมัดแล้วก็ปล่อยแบบ เฒ่าแก่ก็สิได้ฉีดยา ฉีดฮอร์โมนบำรุง ให้เพิ่นหน่วยใหญ่เร็วๆบัดนี้ ประมาณเดือนนึงก็สิได้ตัดขายพี่น้องหน่วยก็สิใหญ่ อันนี้ก็สิหวานเด้พี่น้องเนาะ บ้านเขา แซ่บอยู่ครับเมลอนหวานดีอยู่ เดี๋ยวสิ หน่วยใหญ่เดี๋ยวสิมากินให้พี่น้องมึง เฮ็ดซ่าๆเฒ่าแก่บอกครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดเร็วถ้าพลาดถ้าหลุด หล่นหักแก๊กขึ้นสิตาย คือต้นนึงนี่ได้ลูกเดียวพี่น้อง ถ้าต้นลูกหักนี่ก็คือว่าต้นนี้ก็ต้องเอาทิ่มเลย ดึงทิ่มเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับผม นี่ครับ ผมเป็นประมาณนะ แล้วก็หมุน พี่น้องครับ
สู้ๆค่ะพี่น้อง
เอาขึ้นมาหน่อย เก็บขึ้นบ่นี่
บ่ของละ
เก็บขึ้นบ่
อืม ง่ายเกิน
เกิน โอ้ยน้อยๆ ครับน้อยๆ
ง่ายโพด เนาะ
สู้ๆสองแถวสุดท้ายพี่น้องหนึ่งสองครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยครับสองแถว เหลือสองแถวนะครับผม สุดท้ายพี่น้องมาเฮ็ดนำกันครับผม มื้อนี้เป็นเอาพี่น้อง30กว่าองศา35บ่แม่น39องศา ในเฮานะครับ เอาแห้งเอาแห้งครับ
ค่ะพี่น้องวันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเอาเมลอนขึ้นนะพี่น้องเนาะนี่แขวนแบบนี้นะคะ พี่น้องเห็นบ่ แขวนเมลอนนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาแขวนเมลอนนะคะ พี่น้องก้อยกับพี่ดีกะพามาเฮ็ดงานคือเก่านะคะพี่น้องจังใดสำหรับคลิปนี้ก้อยก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ก้อยเด้อค่ะพี่น้องแรงงานไทยในเกาหลีใต้เด้อพี่น้องเด้อเนอะช่องอีสานคนไกลบ้านค่ะพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรนะคะ พี่น้องเรื่องทั่วไปนะคะผู้ใดมักเบิ่งเกษตรก้อยกับสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะว่างานเกาหลีใต้เป็นแบบใดนะพี่น้อง ก็ได้2 เดือนแล้วค่ะเมลอนได้2 เดือนนะพี่น้องเดือนต่อไปก็สิเป็นขายพี่น้องก็สิได้ขายเมลอนกันอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเขาใหญ่เร็วค่ะพี่น้อง
เดือนที่สาม
นี่นะคะ
การแขวนนะพี่น้องเนาะ
โอนต้นเอ็นเต้นอยู่ค่ะ
นี่ก็ลูกใหญ่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน love love love.